สวัสดีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดราศีสิงห์ในเดือนธันวาคม 2568 การงานมีผู้ใหญ่เกื้อกูล เทวดาคุ้มครอง มีโอกาสในการขยับขยายให้เจริญก้าวหน้าในการงานและชีวิตอย่างโดดเด่น มีความสำเร็จจะรออยู่ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น มีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ แต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ค้นพบช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน ความรัก คนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เป็นคนรักบ้าน รักครอบครัว หรือเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะช่วยหาคู่ให้ คนมีคู่ความสัมพันธ์จะมีความราบรื่นและมีความสุข มีความเข้าใจกันมากขึ้น สีที่ถูกโฉลก สีเขียว สีฟ้า ช่วยเสริมดวงการงานและโชคลาภ ขอให้ทุกท่านมีโชคทวีคูณ ร่ำรวยเงินทองดีตลอดปี สวัสดีครับ